พี่อันนี้จริงไหมเนี่ยไม่อร่อยให้เตะ
จริงครับผมเอาชิมก่อนเลยประมาณห้าสิบสองกิโลพี่เพราะว่าผมทอดได้แค่นั้นนะต่อวัน
สีหวาน
เองรู้สึกไหมเองรู้สึกเองชอบแบบนี้ใช่ไหม
ว่า ผมชอบเลย อืม
สวัสดีครับผมวันนี้พวกผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะครับทุกคนอาจจะเห็นหน้าปกแล้วหมูกรอบเร็กเก้แล้วดูดูที่ผมอยู่แม่งเหมือนไม่ได้มากินหมูกรอบเหมือนมาป่าช้าน่ะคือร้านเนี้ยครับเขาเป็นมอเตอร์ไซค์ที่สักเด็กลองนะทรงเหมือนไอ้เพียวแต่ว่าไม่ใช่ของพี่เขาสักกว่าอันนี้ล้อเล่นล้อเล่นแล้วผมไม่รู้ว่าเป็นกระแสน่าจะดังใน TikTok หรืออะไรสักอย่างเนี่ยคนซื้อโคตรเยอะแล้วผมบอกว่าไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงจะหมดครับแล้วตอนนี้ผมได้มาดูดูคิวดู
อืม
ร้านครับพี่ก็เปิดบ่ายสองบ่ายสองโมงครึ่งนะอันนี้ผมมาสักแป๊บหนึ่งนะคนจะมาจอดรถซื้อรอเต็มเลยทุกคนผมก็จะกินดูว่ามันอร่อยหรือเปล่าเพราะไม่มีช่องพี่ดีเจภูมิก็ไปถ่ายนะแล้วก็มีหลายช่องที่แบบมาถ่ายเยอะมากก็อยากรู้ว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าก็ตอนนี้ก็มีคนต่อแถวแบบเยอะมากนะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะไปแบบว่าไปซื้อเหมือนกันก็จะลองมาชิมดูว่าเป็นยังไงใครที่อยากมาซื้อแบบผมนะปัก
สองโมงครึ่ง
location มาได้พิมพ์ก็ขึ้นนะหมูกรอบเร็กเก้แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็อยู่หลังเมกาบางนานะแต่ผมเห็นตอนที่ตามไปใส่ insert เลยนะ
ใช่
ตอนที่พี่เขาสับตอนที่พี่อะไรนะแม่งโคตรน่ากินน่ากินเนี่ยพี่เขาอันนี้ก็พี่นะนะ
ชำนาญชำนาญจะ อ่า
อันนี้เก็บไหมไม่ใช่นี่แต่สั่งเยอะนะ
นี่ ไม่ใช่นี่เขามาซื้อ
ตามไม่รวมพี่
ใช่
สั่งเยอะมากสี่ห้ากล่องอ่ะ
คนคือคนนึงก็มาคุ้มอ่ะเอาคุ้มอ่ะ
คนหนึ่งคนหนึ่งก็รอบเป็นโลกว่าโลโลหนึ่งคืออันนี้ขีดละเจ็ดสิบบาทนะคนรถที่มาจอดนะคนดูเรียงเรียงเนี่ยนี่แหละมาซื้อหมูกรอบหลักๆแล้วก็จะมีน้ำน้ำกาแฟด้วยนะ <laughs> กูเห็นกูเห็นมีช่องหนึ่งถ่ายนะนั่งกินกาแฟก่อนเลยหมูกรอบยังไม่มา
รอไงต้องมานั่งรอ
ก็รอก็รอนะ ตอนนี้ครับทุกคนมีพี่เขามาจดออเดอร์รอนะนี่พี่เขามาจดพี่เขามาจดออเดอร์รอนะ
อ่า
โอเค
เอาห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาทได้เท่าไหร่พี่ได้ประมาณเท่าไหร่
ห้า ห้าร้อยบาทจะอยู่ที่แปดขีด
แปดขีดห้าร้อยบาท
แปดขีดกว่า
หนึ่งกิโลเท่าไหร่
เจ็ดร้อยบาท
หนึ่งกิโลเจ็ดร้อยบาทหนึ่งกิโล
แต่ถ้าสามขีดจะลดสิบบาทเลยพอ
อ๋อสามขีดจะลดสิบบาทนะทุกคน
ได้
แล้วอันนี้คือพี่ก็รับออเดอร์อย่างนี้ตลอดใช่ไหม
ได้
มีคนเยอะสุดดาวถึงไหนพี่ถ้าเกิดเยอะสุด
ก็ประมาณรถหลังรถส้มนู่นนะ
หลังรถส้มมึงเราโอ้โหดาวนะตามดูที่หมายใช่ไหม
อืม
สุกร์เสาร์เยอะใช่ไหมพี่อ๋อถือว่าเราเหลือคนที่อยากมากินนะก็มาวันอื่นสุกร์เสาร์ไม่ต้องมา <laughs> โอเคพี่ผมสั่งเรียบร้อยแล้ว
ตามที่
ได้ครับ
นี่ไว้ไหน
สามขีด
คนได้แล้วสวัสดีครับพี่อันนี้
หนึ่งสองนะ
จะ
มาซื้อหลายครั้งครับเพิ่งมา
มาเพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรกมาจากที่ไหนครับ
จ้ะ แถวบางแก้วค่ะ
แถวแถวฝั่งนู้นนะ
อ๋อ
จากฝั่งโน้น
เราเห็นยังไงที่ร้านนี้
ในเฟซก็มีใน TikTok
ในเฟซ TikTok อ่าอ่าก็เลยอยากมาลองกินดูว่าไปสั่งซื้อเยอะไหม
จะอยากลองแค่นี้จ้ะ
อ่าครับผมโอเคครับ ได้
อยากไปลองดูก่อน <laughs> จ้ะ
ก็ไปลองดูก่อนนะครับโอเคก็มีหลายคนที่แบบมาลองซื้อมาลองกินดูพี่มา ซื้อบ่อยไหมหรือว่ามา
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันนะเพื่อนนี้ก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันอยากลองดูว่าจะเป็นไงอร่อยหรือเปล่า นี่เดี๋ยวมาถามพี่เขาพี่ซื้อกี่พี่มาซื้อบ่อยไหม
เอ่อครั้งที่สี่แล้วครับ
ครั้งที่สี่แล้วซื้อเยอะไหมต่อครั้งซื้อเยอะไหม
ซื้อข้าวสามขีด
สั่งที่มาก็ไปกินกับครอบครัวหรือว่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยหนัง
อันนี้ผมอันนี้ผมไม่เคยกินเลยนะ
อ๋อ
อันนี้ผมมากินครั้งแรกถามพี่เขาก่อนนะพี่เขาซื้อสามสี่รอบแล้วไงถ้าเกิดไม่อร่อยนี้พี่โดนเตะนะ
<laughs>
เขาบอกไม่อร่อยให้เตะนะตรงนี้โอเคพี่ของนะ
โอเคครับผม
ระหว่างรอหมูกรอบนะนี่พี่เขาก็ขายน้ำอยู่ร้านตรงข้ามเออมาอุดหนุนได้ สวัสดีครับพี่เอาชาเขียวหนึ่งแก้วครับชาเขียวใส่นมนะก็ระหว่างรอนะผู้คนถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะนะถ้าเกิดอยากดูข้อมูลแบบจังๆเลยนะไปดูช่องพี่ดีเจภูมิอันนั้นข้อมูลละเอียดไปถ่ายถึงบ้านเลยนะแต่ผมไม่อยากมาเช็คความอร่อยไง
อ่า
อันนี้เดี๋ยวมีรายการนะนายชวนชิมเออ
อ่า
กูไม่รู้ซ้ำกับใครนะแต่ก็นั่นแหละเอาไปเลยวันธรรมดาระหว่างบ่ายสองนะถ้าเกิดเป็นคนที่ทำงานอยู่นะต้องหนีงานมาซื้อนะไม่ใช่จะหมดเลยนะ
แล้วถ้าเสาร์อาทิตย์ ใช่เออ ใช่
จะหมดนะแป๊บเดียวนะ
เอามาแบบกล่องใหญ่มากสองกล่องใหญ่ๆอ่ะ
ไม่ถึงชั่วโมง แต่ว่ายังว่าเขาไม่อยากทำแบบเขาทำแบบพอดีแบบหมดไงแต่ก็เยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะนะโคตรเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ได้แล้ว เนี่ยพี่เขาเร็วถึงถึงคิวแล้วถึงคิวแล้วแป๊บเดียวนะพี่ก็ทำคนเร็วเขาน่าจะเล่นเวทมาเยอะสับแม่งตัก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 
ถึงถึงละ
ดูดูตอนพี่เขาสับเลยนะ อันนี้สามสิบนาทีแต่ทำไอ้ไม่ถึงสามสิบนาทีหรอกเพราะว่าพี่เขาเปิดบ่ายสองครึ่ง
เออ อืม
พี่เขามาเลทนาทีหนึ่งกูจับเวลาไว้ตะกี้ พี่ก็ยิ้ม พี่เขาขับมอเตอร์ไซค์มาช้าถึงพี่ก็ถึงบ่ายสองบ่ายสองสามสิบสองอ่ะเขาขับมอเตอร์ไซค์มาน่าจะติดไฟแดงนี่ครับพี่
อ่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงคิวแล้วผมสั่งห้าร้อยเลยพี่อันนี้จริงไหมเนี่ยแม่อร่อยให้เตะ
จริงครับผมเอาชิมก่อนเลย
เอาชิมก่อนนะอันนี้อันนี้
ไม่อร่อยก็เตะเลย
แม่อร่อยเสียเงินห้าร้อยฟรีเลยซื้อไปแล้วห้าร้อย เฮ้ยแต่อร่อยนะกรอบดีนะพี่เคยโดนเตะไหม
ยังเลยครับพี่
ยังเลย
พ่อค้าถือมีด
ว่าแล้ว
<laughs>
พ่อค้าถึงมีดไม่มีใครกล้าเตะหรอกอันนี้ขายถึงชั่วโมงไม่หมด
ไม่ถึงพี่วันนี้สี่สิบห้ากิโลสี่สิบหกกิโลพี่วันนี้
วันหนึ่งขายเยอะสุดกี่โลพี่หรือประมาณนี้
ประมาณห้าสิบสองกิโลพี่เพราะว่าผมทอดได้แค่นั้นนะต่อวัน
ห้าสิบสอง คนได้แล้ว
ชุดใหญ่
ชุดโดนชุดใหญ่เลยเรามาอาศัยร้านน้ำกินต่อเลยพี่ผมขอน้ำแป๊บหนึ่งนะ นี่ เดี๋ยวนี่เราเสียค่าที่แล้วน้ำแก้วหนึ่งเฮ้ยแต่กูยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาถึงมึงคิดอะไรเห็นไหมทิ้งเลยทิ้งเลยไม่อร่อยไม่อร่อยไม่ต้องเตะไม่จ่ายตังค์
อันนี้ จะโดนจะโดนเขาเตะให้แล้วเนี่ย
ไม่ ไม่อร่อยไม่เตะไม่จ่ายตังค์ทุกคนอันนี้พูดเล่นพูดเล่นผมกลับไปจ่ายเขานี่ห้าร้อยบาทนะ
นี่ชุดใหญ่
แบบจุๆเลยนะตัดจุเลย
พูดก็ได้เยอะนะ
เยอะดิ
ห้าร้อยบาทนี่ก็เกือบโลละ
ก็จะเก็บรู้อันนี้ก็หนักเลยอ่ะหนักเลยอย่านะอย่าคว่ำนะพี่เขาแช่งกูแล้วมึงซื้อน้ำกูแก้วเดียวคว่ำไปเถอะน้ำพริกก็จะให้มามีสองอย่าง
ใช่ ซีอิ๊วกับ ซีฟู้ด
อ่าได้มาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าจะเป็นยังไงนะย้ำอีกทีหนึ่งใครอยากรู้รายละเอียดว่าพี่เขาขายมากี่ปีแล้วไปดูช่องพี่ดีเจภูมิ ช่องช่องผมไม่มีสาระช่องผมนายชวนชิมมีอร่อยพอกินได้แล้วก็พอดีอ่าแค่นั้นบอกแม่อร่อยไม่ได้อย่ากูโดนด่านี่อ่าดูดูดูฟังเสียงกินเปล่าๆก่อนเมื่อกี้พี่เขากินนะไอ้ตรงเนี้ย
อืม
แม่งดีจัดว่ะมันไม่เหนียวมันกรอบแบบกรอบแบบกรอบกรอบเลยแล้วมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เหรอกรอบมากๆเลยนะ อ่ะ
มันคือแบบกูอยากเอาไปผัดกะเพรามากเลย
อืมทำน้ำผัดกะเพราราดไปเลยนะ
อืมอืมอันนี้จิ้ม จิ้ม
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด นั่นน่ะ ซีฟู้ด
เป็นไงเข้าไหม
เข้า แต่ซีฟู้ดพริกมันโดดไปนิดนึงแต่ดีนะแต่ดี
อ๋อเผ็ดเผ็ดนำ
แม่แม่เผ็ดนำไม่รู้ว่าพี่เขาใช้พริกอะไร
มันเหมือนมีลูกโดดเหรออย่างเงี้ยเหรอ
มันเหมือนมีโดดไปนิดนึงเหมือนเหมือนมีพริกมันโดดแต่อร่อยนะแต่อร่อย
อ่าอ่า อ่าโอเค
แต่พูดถึงว่าใครที่ชินกับซีฟู้ดที่แบบว่าร้านแบบโคตรแม่งโคตรอร่อยมา
อืม
แม่งจะอันนี้จะมีแบบว่าติดนิดหนึ่งว่าเอ้ยมันมันเป็นมันรู้สึกแปลกๆนิดหนึ่งแต่มันคือซีฟู้ดแต่เผ็ดนิดหนึ่งนะนี่เป็นหวาน
อืมอืมอืม อันนี้อะไร สีหวาน
ซีหวาน ผมชอบซีฟู้ดมากกว่า
อืม
ใช่อร่อย
อ่ะ
มานะเอาเปล่าๆก่อนมันบอก
เปล่าก่อน
มันไม่เลี่ยนนะ
อืมคือมันกรอบ
กรอบ
แล้วก็ไอไอตัวเนื้อหมูกรอบอะมันเหมือนแบบเค็มนิดนิดอะไม่ได้ไม่ได้มากเหมือนมีรสชาติอยู่อ่ะ
มัน อืม อ่า อืมทำชิ้นใหญ่อ่ะ
นี่นะ
อันนี้
ซีฟู้ด
อ่าซีฟู้ด อืม มันรู้สึกไหมมันรู้สึกเป็นว่าเองรู้สึกไหมเองรู้สึกเองชอบแบบนี้ใช่ไหม
อืม ไม่ ผมชอบเลย อืมอืมอืมซีฟู้ดอร่อย
ใช่ซีฟู้ดมันอร่อยมันน้อย
ใช่
มันน้อยอย่างแต่ว่าน้ำจิ้มดี แต่แค่ว่ากูรู้สึกแปลกๆนิดหนึ่ง
อืมอืมอืม
เหมือนว่า
อืม
แทบจะไม่มีอะไรหักเลย
อืม
หนึ่งคือหมูกรอบบางร้านแม่งคือ แม่งกรอบตั้งแต่ตัวเนี้ยแม่งคือกรอบตั้งแต่ตัวเนี้ยยันเนื้อถูกไหมหมูกรอบบางแล้วมันเหนียวไอ้ตัวเนี้ย
อ่าใช่ มันมันมันจะแข็งไปเลยอ่ะ
ขอพูดดีๆไอ้ตัวเนี้ยดูมันมีมันดูมีมันเลยทุกคนดู
อืม อืม
มีมันมันไม่ได้แห้งอ่ะแล้วหมูกรอบบางอย่างอ่ะ คือมันกรอบกรอบแบบไม่ได้แข็งอ่ะ
อืม
กรอบแบบว่ากัดได้อ่ะมันดีนะ ดีแล้วผมบอกก่อนนะ เขาเรียกหมูที่ทำดีมากเลยมันเหมือนมันนิดเดียว
อืม
มันแม่งเท่ากับหมูกรอบอ่ะทุกคนดูดีไหมแล้วเนื้อคือเยอะเนื้อคือเยอะอันนี้ผมมาดีอันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้เลยนะแต่คือ แม่งดีจัด ทุกกินไปเหมือนกันหมดไหม
ครบก็คือมีเนื้อหนังมันกรอบครบ
ไขมันมันไม่เยอะพอกัดเข้าไปแล้ว
ใช่ คือเนื้อมันชุ่ม
เนื้อมันชุ่มได้เออเนื้อมันชุ่มไม่ได้แห้งแต่น้ำจิ้มอันนี้ผมไม่ชอบ
อ่า อ่า บางคนก็มันหวานไปไงบางคนพี่นายไม่ชอบหวานใช่ซีอิ๊วหวาน
บางคนแบบ บางคนแม่เด็กกิน
อืม
แต่บางคนไม่ชอบ แต่ดี ภาพรวมก็ดีกรอบอร่อยดีถือว่าเต็มสิบให้ให้เต็มสิบเดี๋ยวไม่ติดป้ายสติ๊กเกอร์คนนายมาติดเลย
<laughs> โค้ชนายชวนชิมแล้วก็มาแจกเออ
ให้ห้าดาว ให้ห้าดาวให้ห้าดาวเขาคอมเมนต์คอมเมนต์รันแล้วตอนนี้
<laughs>
แบบว่า เออคนนายห้าดาว เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวร้านจ้างดังจ้างกูไปกินนะบอกก่อนนะโอเคก็ประมาณนี้คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรเยอะ
เออ
ก็เนี่ยมากินอันนี้แหละแต่อร่อยทุกคนแนะนำครับหลังเมกะบางนาพิมพ์นะหมูกรอบเร็กเก้มาชิมได้ครับขีดละเจ็ดสิบบาทบางคนก็มาซื้อต่อขีดเดียวเขาก็กินนะ
ใช่
ขีดเดียว
บางคนก็ซื้อทีเป็นโลเลยอืม
แต่ขีดเดียวได้เยอะนะ ขีดเดียวได้เยอะนะขีดเดียวได้เยอะเหมือนกันนะโอเคทุกคน ได้ขอกินต่อใครอยากให้ผมไปชิมชวนชิมไอ้หน้านะมากินเนี่ยนะอ่าอยากให้มาชิ้นหนึ่งอ่ะอ่ะเนี่ยมากินเอาชิ้นหนึ่งตากล้องบอกไอ้เหี้ยกูได้แดกชิ้นเดียวมึงให้หมากินต่ออันนี้เอาไปกินเลยอร่อยไหมพูดด้วยนะกินน่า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  กิน
ไม่กินด้วย
แม่กูบังคับหมาไม่กินว่ะเออมันมัน
ไอ้มันกลัวมันกลัว
ไม่ไม่ไม่วางยาเราลูก เออ อร่อยไหม
เออเอออร่อย
อร่อยไหม
<chuckles>
เอาอีกไหม เอาอีกไหมโอ้ไม่อันนี้มันโกหกน้ำบอกว่าอร่อยผมวิ่งหนีเลยไปแล้วอ่ะอนาคตไปไปแล้วคุยกับหมารู้เรื่องแล้วโอเคทุกคน ใครจะไปคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์ได้เราดู อี พี หน้าผมจะนายชวนชิมร้านไหนครับลองคอมเมนต์ดูเกิดมีร้านอร่อยแล้วเดี๋ยวผมไปชิมให้ดูว่าเป็นยังไง ผมไปรีวิวหลายร้านก็ ดี กินหมูกรอบเสร็จเรียบร้อยเลยตังค์ยังไม่จ่ายเลยพี่เอามาคืนนะครับ
ครับผม <laughs> ลูกไม่อร่อยจะให้เตะแล้วก็จะให้เอาคืนครับผม
ไอ้เหี้ยผมฟันเลย ใช่ นี่จะหมดแล้วทุกคนเหลือกล่องสุดท้ายแล้ว
จ่ายตังค์ยัง
จ่ายแล้วนี่ไงพี่จ่ายแล้วนะห้าร้อยบาทนะเนี่ยนะดูนะเดี๋ยวคนด่าผมโอเคพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบ
ขอบคุณมากครับ